โยโย่สวัสดีชาว Infestation Thailand นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเผยเทคนิคลับนะฮะ วิธีการหาของแบบสไตล์ Bicycle Bang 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 เป็นยังไง โอเค let's go เลยดีกว่าเนาะ วันนี้ก็มีผู้ช่วยมาสามคนนะฮะ นั่นก็คืออักวานะฮะ แล้วก็ทีมงานจาก the york อีกสองคนนะครับผม โอเค ไม่พูดมากทำเพลง ลุยกันเลยดีกว่าเนาะ
We keep them righteous, don't be lacking in the field, bitch.
เอ่อภารกิจล่อซื้อลวงมาฆ่าแบ่งทีมเป็นสองทีมได้แก่ aukwa และไบร์ทเป็นหน่วยล่อซื้อ ส่วนทีม the york เป็นหน่วยสังหาร เอ่ยพูดแล้วแม่งมันชิบหายเลยวะ ยังไงก็ทุกคนควรใช้จักรยานในการรับชม ไม่งั้นจะเป็นการเครียดกับการเล่นเกมเกินไป เอ่ยลุยกันเลยดีกว่าไปเกินแบงแบงแบงประเดิมเซิร์ฟแรก ลุย วิธีการเกรียนแบบ bicycle bang bang bang
ใครๆเขาก็ทำได้
เออไปเราตีกันก่อนอัพลงไป
ใจเย็นเขายังไม่เข้านั่นเลย
โอ้โหเต็มเลยว่ะ ได้ยินเสียงเต็มเลย
อะไร
ไม่รู้อะ
ไหนตี้อะไหนอะ
ความเห็นเริ่มไม่ลงตัวแล้วว่าเจมส์
ชวนแล้วชวนแล้ว
ฮะ
สองคนเริ่มไม่ลงกันแล้ว
ไปรอด้วย
มา เร็ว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 มาเออ เราทำภารกิจนกต่อโอเคปะล่อซื้อ
ใช่เหรอเขาเรียกนกต่อเหรอ
เออ นกต่อ
อุ้ยอุ้ยผีมันล่อเขาผีมัน
ไม่ไง ผีมันล่อเขา
ผีมา
มาเร็วเร็ววิ่งมา
ผีไม่โหด
ไปไปบ้านแตงสองกัน
เอาแต่ไบร์ทเลยเอาเบื่ออูอะ
นี่เรา
แม่งถ้าโดนถ้าโดนลุมยิงอัดมันยิงสวนเขายากอ่ะเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
โอเค แล้วแต่เลยหาหาเลยเดี๋ยวไปจะล่อไปให้
เอาจริงนะคือช็อต
ผีมาเขาเองเขาเอง
งอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะไร
บ้าสะดุ้งเลยเจมส์
รอดไปรอดไป
รอดเป็นไม่ตายมันตาย
อะไร
เยี่ยม
ไอ้บ้าเป็นสะดุ้งเลยเกมเราตั้งใจฟังไอ้นี่อยู่
เขาวิ่งหนีเข้าบ้านก่อนเลย
เข้าไป
โอเค เอาเลยนะ
เอาเลย
สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหมฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีมีใครอยู่ไหม
เออ มีควายอยู่ไหม มีใครมีใคร
ไว้ผีมาไว้
เดี๋ยวก็ฆ่าดิ
ขึ้นไงอ๋อเขารู้เขารู้ อ้าว
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล อย่างเงียบดิ ผม ผม ผมจะบอกว่าอย่าฆ่าผมเลย ผมพาแฟนมา ฟาร์ม มีใครอยู่ไหม
อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย
ฮัลโหล
ไม่มีคนอยู่เหรอ
ไอ้เฟิร์นเพิ่งเฟิร์นเพิ่งเด้งนะ
เออ
จะเอ๋จะเอ๋
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ้าลาฟาเอล
โอ้ย
ลาฟาเอล
มามา มาเล่นด้วยกันไหมครับ ผมพาแฟนมาฟาร์มครับ ผมเติมฟาร์มหมดพอดีเลย
มาปี
อะไรนะครับ
bicyclez สวัสดีครับ bicyclez
สวัสดีครับ
บอกเขาดีตีกัน
สวัสดีครับป้าเฮ็ด
ตีกันตีกัน
นี่
ตีกัน
ตีกัน ผมอยู่แดงสาวอ่ะ ตีกันตีกันเนี่ยเห็นปะเห็นผมปะอย่า
โยโยโย
ป้าปีครับหยัง
ยิงผม อย่ายิงผม เบอร์อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เด็กหยัง
เดี๋ยวผมชวน
เจมี่ขอยาเขาอันหนึ่งเนาะ
ผมตีไปแล้ว ผมมาสี่คน
ผม กี่คนนะ
ไม่สามอันนะเมื่อกี้นะที่กับมันอะ
ผมมาสี่คน
ผมมาสองอ่ะ เดี๋ยวผมออกตีก่อนนะ อย่าเพิ่งยิงฆ่าผมนะ
ครับได้ได้ได้
เอาไปตีเขาด้วย
สิบสี่ครับสิบสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมออกตีก่อนครับ
ได้ครับได้ได้ได้
พวกนายเล่นที่นี่กันนานยังครับ
อะหยังครับ
เล่นเล่นเล่นเมืองนี้นานยังครับ
ครับ ป้าผมผมจะเล่นด้วยครับ วันนี้ผมได้ปี้มาสี่คนเลยครับ
อะไรอะไรปี้ปี้นะฮะ
ผมก็เลย ที่ผมได้ปี้มาครับ
อะไร อะไรปี้ปี้ลูปี้
ก็เลย มาเล่นกับเขาครับ
ตีหรือเปล่า
โอเคครับชวนชวนครับ กด
จบแล้ว
อักอักกดตัวทีอัก
ฮัลโหล
ให้เขาชวน
กดตีชวนหน่อย
ได้ครับได้
มันอยู่ไหนกันครับ
ปี้มาทำหยังครับ
คือคุ้มครองพวกผมทีครับ ผมพาแฟนมาฟาร์ม ผมกลัวตาย
ได้ครับ
เอ้ยเบน
อ้าวหล่น
แฟนฮุกปี้ชื่อหยังครับ
เบนอยู่ไหนกันอะ
มันอยู่ไฟล์ครับ
อะไรนะ อะไรปี้ปี้
แฟนฮุกปี้ครับ
อะไรวะ <laughs> งง
แฟนของพี่ชื่ออะไร
แฟนพี่ชื่ออะไร
อ๋อ ชิชิอักวาครับ
อ่าชื่อน้าฮักแต่
คนคนเหนือเหรอ
บ่ใส่ครับบ่ใส่ผสม
เหรอ
<laughs> บอไส้
ถาม
คนหรือเปล่าถามตรงๆเลยเนี่ยขโมยคนหรือเปล่า
แม่นาง แม่นาง
อะไรนะ
แม่นางครับ
เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่หรือเปล่า
อืมว่าจังไดดีผมเป็นคนทุกที่เลยครับ
ไหนไหนแนะแนะนำตัวหน่อยครับ
เมื่อนี้ผมผมซื้อภูมิเลยครับผู้ปี้ครับผู้ปี้ซื้อหยัง
ชื่อภูมิเหรอเออ
ผมผมชื่อ
ผู้ปี้
aukwa ครับ
หนูชื่อไบร์ทค่ะ
อ่า เสียงหน้าฮักแต่
ทุกคนอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหนตอนนั้นชาวแก๊ง
ไฟครับหน้าไฟ
แล้วมาเฮ็ดหยังกันครับ
ลงบากับหน้าไฟเหรอ
ใช่ครับให้เบนไปไหนให้ให้เบนให้เบนแอบตรงแฟนข่าวก็แล้วกันนะ
ใช่ครับ
ตรงไหนอะไบร์ทจะแบบพาไปดูยา
ผู้ปี้ครับมาเฮ็ดหยังกัน
ครับ
เหมือนเดิม
หายาหายาให้หน่อย
เดิมเลย ดอกเกิน
เหมือนเดิมแล้วก็ตะเบนก็
ได้ไปหายาหน่อย
พาไปหา
หัวแค่
ไปหายาหน่อย
ยาหน่อย
ปะ
เสียวยาจังใดครับ
เอ้ยผมไบร์ทวิ่งไปแล้วนะ
ยายาบ้ายาแมว
ยายาเติมเลือดเนี่ย
คุณปีครับมีคนมีคนวิ่งไปปูนแล้ว
มีคนครับมีคน
จัดการมัน
ไปโพสต์เหรอครับ
มันวิ่ง ขึ้นไอ้หยังนี่ขึ้นขึ้นอู
ไปเอ้ย
ไม่
ปะกล้วย
โอ้
ไม่ไปใส่
เขาเห็นเรา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาอยู่โรงพยาบาล เขาอยู่โรงพยาบาล
มันอยู่พี่
ครับ ว่าไงครับ
มันอยู่บนปุ่น
เอ้ย
ไม่
เขินเลยนะถ้าโดนปืนนั้นรุ่นตายเลิกเล่นกับพี่เลยนะ
จะตายพี่ ตายหนึ่งพี่
ไม่อีกตัวเหลืออีกตัว
เหลืออีกตัว
เอ้ยตัวตัวสุดท้ายแล้วอยู่อยู่ตรงทางขึ้นอยู่ด้าน
ใจเย็น
อ้าว
ขวา อย่าตายไม่
ยา
อย่า
สอนรวมไม่ลุงยิง
เอ้ยฟอร์มยิงฟอร์มยิง เก็บของเก็บของเก็บของ
เก็บของเก็บของเร็วเก็บของ
อ่ะเก็บของเลยอ่ะ
เก็บเลยเก็บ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 หมดเลย
เร็ว
เกลียดเหรอ
โคตรเกรียนเลย ไปเร็วไปเร็ว ย้ายเซิร์ฟฟาร์มย้ายย้าย
ย้ายเซิร์ฟฟาร์มด้วยนะ
ย้ายย้ายย้าย อ่ะไปเก็บของไป
เก็บของเร็วมาเก็บของนี้อีก
ไหนอ่ะ
อีกเนี่ยมาเก็บเนี่ยหลังอู่
ต้องเสียงปืนเหรอ
ใช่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 แล้วก็รีบดิสไปก่อนที่พวกมันจะมา เฮ้ยฟันไหน
ฮะ
เฮ้ย เอส พี what the fuck
ใช่เหรอ
ใช่
เฮดเค
เอ้า ทำไมเนี่ยเนี่ย
ตัวไหนอะ
ไอตัวสุดท้ายตัวที่พี่ยิงมันแตกอะเอ็นอะ
อ๋อ
เก็บดีเก็บดีเก็บดี
เขินเลยกูเขินเลยเก็บเก็บเก็บ
ดิสดิสอะไร
พี่ครับ
ไว้เก็บไว้เป็นเป็นเรียกเป็นคลิปเก็บ
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ยัง
ไปดิเก็บดิไปดิไป
ยังยังโอ้มันอยู่ข้างบนหัวผมมาช่วยที
ไปรีบเก็บของดิไป
อักอัก
กูมันลงมาเต็มเลย
อักอักเอาตรงนี้ มันอยู่บนหัวผมช่วยที
ไปเก็บของให้หมดเลยนะ
เก็บสไนออกไป
ไปเก็บไปแล้วใช่ไหมไปเก็บไปเก็บ
ไหนออกไหนอ่ะ
ออกออกออกขวามือ market เล็กเอ้ย
เก็บ
market ใหญ่
เก็บไปหมดเลยอ่ะเก็บไปแล้วให้ให้เขาเก็บไปแล้ว
ไอ้เย้ย
สไน
ได้ เอส พี
ไปเอาของไปเก็บในตู้ก่อน เฮ้ย ขึ้นยังไงอ่ะ
ขึ้น อาร์คเร็ว โหอาร์ครีบออกเร็ว
ออกแล้ว ออกแล้ว กดออกแล้ว
ไปเจมส์พี่ไปแล้วดีกว่า
เก็บเก็บศพที่ผมทิ้งให้
ปี เก็บเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
มาตบเท้า
มันอยู่ที่แบบสองเอ็กน้องมันแบ่งกันเซิร์ฟฟาร์ม
เอส เค เอส พี เฉย ได้ เอส พี เฉย
เข้าเซิร์ฟฟาร์มเหรอ
เออฟาร์ม
ดิดเลยเข้าเซิร์ฟฟาร์มเลย
เบนมาเอา เอส พี ไปเบน
เย็ดเคกูช็อกเลยอ่ะคือยังช็อกอยู่เนี่ย